สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะมาทำปลาอินทรีย์เค็มนะฮะแบบหมกถังกันนะครับมาขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูก่อนอื่นนะครับ เราก็มาเริ่มการนะครับผมถอดเหงือกควักไส้ฮะถอดเหงือกควักไส้จะต้องทำยังไง เริ่มแรกเราก็ใช้มีดนะครับ เราะไปที่ตัวเหงือกฮะตรงด้านข้างนะครับ ผมมันก็จะมีพังผืดแล้วก็หนังอยู่ติดอยู่นะกันนะฮะเราก็เลาะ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 เลยนะฮะนี่จากนั้นเสร็จแล้วก็เอานิ้วล้วงลงเข้าไป นิ้วล้วงลงเข้าไปเลยนะครับล้วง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 เข้าไปแล้วพยายามดึงออกมาให้หมดเลยนะครับ นี่ดึงควักเหงือกแล้วก็มันจะมีไส้ออกมาบางส่วน แต่มันยังไม่หมดนะครับ มันยังมีส่วนที่เหลือด้านในพยายามเอานิ้วล้วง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 เข้าไปด้วยนะฮะล้วงล้วงล้วงเข้าไป พยายามล้วงล้วงควัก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 ล้วงล้วงออกมานะฮะอ่าพอดึงออกมาแล้ว ยังไม่หมดต้องทำยังไง เราก็ต้องใช้ไม้นะครับ คว้านเข้าไปคว้านแล้วก็หมุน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 เราต้องเอาไส้ข้างในออกมาให้หมดนะฮะอันนี้เป็นไข่นะครับ นี่ไข่ที่อยู่ด้านในนะฮะ ออกมาแล้วเอาจากนั้นนะครับผมเราก็จะเอาสายยางเนี่ยนะครับเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็ล้วง แล้วก็ถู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 นะฮะพยายามขูดขูดผนังด้านบนด้วยนะครับ มันจะมีคราบเลือดติดอยู่นะฮะก็ต้องตรวจดูให้ดีนะครับ ผมอย่าให้เหลือไส้เอาไว้นะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เน่าได้นะครับผมอ่าเพราะเราจะยัดเกลือเข้าไปได้ไม่แน่น แล้วจะทำให้เน่าได้ เราต้องขัดขัดถูถูเข้าไปนะฮะตรวจเช็คดูว่ามีเศษเสื้อเศษไส้อะไรเหลือไว้ไหมอ่าเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ทำการผูกเชือกเลยครับ ผูกเชือกทำไมนะฮะผูกเชือกแล้วก็เอาไปแขวนไว้แบบนี้นะฮะเพื่อให้น้ำนะครับผมน้ำจืดที่เราล้างไว้เมื่อกี้นะฮะให้หยดออกและให้แห้งนะครับ นี่เอามาแขวนทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะให้มันหยดออกให้หมดนะครับ ให้พอหมาดๆแห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำในตัวปลาแล้วตอนนี้เราก็มาเตรียมถังกันครับ ผมเตรียมถังยังไง เราก็เอาเกลือนะครับ เอาดอกเกลือที่เรานั่นนะครับ เอามาปูพื้นก่อนเลยนะฮะปูพื้นเอาไว้ปูพื้นสักหนึ่งหนาสักหนึ่งนิ้วนะครับ ให้หนาสักหนึ่งนิ้วนะครับ หนาสักหนึ่งนิ้วเพื่อที่จะให้เวลาน้ำในตัวปลาเขาไหลออกมานะฮะเกลือตรงนี้ก็จะได้ดูดซับเอาไว้อ้อลืมบอกนะครับ ตัวถังนะครับผมต้องเปิดรูทิ้งไว้ด้วยนะครับผมนะฮะเอาละปูพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าจัดที่นอนให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทำยังไงต่อนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มขั้นตอนในการยัดเกลือเข้าไปในท้องปลากันเลยนะฮะการยัดเกลือเข้าไปในท้องปลาเราต้องยัดให้แน่นนะฮะกรอกเข้าไปเอานิ้วยัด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 แล้วก็ตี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 นะฮะตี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 ไม่ใช่ยัดยัดอย่างเดียวนะฮะอ่าแล้วก็เอาไม้นะครับเอาไม้เล็กๆนะครับผม ยัดยัดยัดกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งอย่าแรงมากนะฮะเดี๋ยวทะลุออกท้องหมดนะครับทุ้งท้องแตกอีกนะฮะเดี๋ยวจะไม่สวยอ่ายัดเกลือเข้าไปเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปอ่ายัดแล้วก็ตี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 นะฮะไล่ให้เกลือลงไปอยู่ด้านล่างนะฮะให้เกลือลงไปให้สุดนะครับผม อ่าตอนนี้ยัดเต็มแล้วเราก็เอาเกลือนะครับผมมาโปะเลยฮะโปะส่วนหัวนะฮะโปะให้เยอะๆเลยนะครับใส่เข้าไปให้เยอะๆเลย เสร็จแล้วตอนนี้เราก็เอามาจัดเรียงไว้ในถังเลยนะครับ จัดเรียงไว้ในถังให้เบียดๆกันหน่อยนะฮะเอาไปนอนในถังอ่าแล้วตัวต่อไปก็มาเลยครับเหมือนกันครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับผมพยายามอัดเกลือลงไปในท้องนะฮะให้แน่นให้สุดนะยัดยัดเคาะเคาะตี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 ลงไปไล่ไล่เกลือลงไปให้สุดท้องนะฮะอย่าให้เกิดช่องว่างในท้องได้นะครับผมยัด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 ลงไปเคาะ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 ตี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 อ่ะแน่นหรือยังเอาแน่นหรือยังเอาเอาไม้กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งลงไปอ่ะให้แน่นให้เกลือลงไปให้แน่นให้สุดเลยนะครับพยายามให้เกลือลงไปให้แน่นนะแต่อย่าให้แน่นจนท้องแตกนะฮะไล่ไล่ไล่ดูทุบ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 ตีตีนะฮะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเอาเกลือยัดลงไปในส่วนหัวนะฮะให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนหัวเนี้ยจะมีเปอร์เซ็นต์เน่ามากที่สุดนะครับผมนี่นะฮะยัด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 ลงไปนะครับพอกเสร็จโอเค คราวนี้เราก็เอามาวางเรียงกันเลยนะครับเอามาวางเรียงจะเอาหัวไปหางเอาหางไปหัวยังไงก็ได้นะครับวางเรียงให้มีพื้นที่สำหรับวางเรียงตัวต่อไปได้แล้วก็เกลือก็จะได้วางแล้วก็ได้โรยเกลือได้นะฮะอันนี้ผมวางหัวสลับหางนะฮะเพื่อจะให้แน่นถังพอดีนะครับเสร็จแล้วก็วางเรียงลงไปเอาเกลือตอนนี้ก็เอาเกลือมาโรยเลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับผมจะใช้วิธีใช้โรยเกลือหนาๆเลยนะครับบางคนเพียงแค่คลุกเอาปลามาคลุกเกลือเฉยๆนะครับแต่ส่วนวิธีนี้ผมได้คำแนะนำมาว่าให้เอาเกลือโรยทับกลบให้มิดให้แน่นเลยนะครับนี่นะฮะให้เป็นชั้นหนึ่งเลยอ่าเสร็จแล้วก็มาทำชั้นต่อไปครับก็เหมือนเดิมครับเอาเกลือมาอัดที่ตัวปลาเหมือนเดิมนะฮะยัดยัดอัดอัดเข้าไปในที่ท้องเอาไม้กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งเหมือนเดิมทำเหมือนขั้นตอนแรกทุกอย่างนะครับอัดเกลือลงไปในท้องให้แน่นเลยนะครับอ่าอัดอัดตีตีลงไปอ่าเรียงลงไปมาพอกเข้าไปในหัวเปิดเหงือกยัดเกลือเข้าไป แล้วก็วางเรียงนะครับวางเรียงไปอีกชั้นหนึ่งเอาหัวไปหางหางไปหัวยังไงก็ได้นะครับให้มีพื้นที่เหลือน้อยที่สุดนะครับเสร็จแล้วก็เอาเกลือมาโรยเหมือนเดิมครับเป็นชั้นที่สองนะฮะเอาเกลือมากลบนะครับ วิธีนี้จะใช้เกลือเปลืองหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะฮะเราจะมีวิธีดับเค็มอีกให้เพื่อนๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวใส่ไปเลยนะครับกลบไปให้เต็มที่เลยนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาหาของหนักๆนะครับโดยผมจะใช้แผ่นกระเบื้องนะครับแล้วก็ก้อนอิฐนะครับมาทับกดทับเอาไว้นะครับเพื่อไล่รีดน้ำในตัวเขาออกไว้นะครับผมเวลาเขาอืดเขาพองขึ้นมานะครับน้ำในตัวปลาจะถูกรีดออกนะครับแล้วผมก็จะหมกเอาไว้ในแบบนี้นะครับเป็นเวลาห้าวันนะครับ หมกเอาไว้ในถังห้าวันแบบนี้เลยนะครับแล้วเมื่อครบกำหนดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ครบกำหนดห้าวันแล้วเรามาเปิดดูกันครับเป็นยังไงแท้แดว เป็นไงฮะเดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันครับเป็นยังไงเอาก้อนอิฐออกก่อนเลยครับ มาลุ้นกันครับเป็นยังไง โอ้แท้แดวมาแล้วครับโอ้โหเนื้อสวยมากเลยครับเห็นไหมฮะ เนื้อสวยมากเลยนี่ครับนี่ นะฮะแล้วตอนนี้เสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะนำปลานะครับที่ถูกหมกเอาไว้เอาไปล้างเกลือออกนะครับ เอาปลาที่ถูกหมกเอาไว้นะครับไปล้างเกลือออกครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการล้างเราทำยังไงนะฮะเมื่อเอาออกมาจากถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วตอนนี้เราก็จะใช้น้ำนะครับมาล้างนะครับผมโดยที่เอาสายยางฉีดเข้าไปในท้องนะครับ เอาเกลือที่ถูกยัดเข้าไว้ในท้องออกให้หมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็เราก็จะเอาสายยางยัดเข้าไปในท้องแบบนี้นะครับ ล้วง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 แล้วก็ให้เกลือในท้องออกมานะครับ นี่ แล้วก็เราจะใช้ฟองน้ำขัดถูนะครับ คราบเกลือที่เกาะอยู่ที่ตัวเขานะครับแล้วเนื้อตัวเขาจะเงาสวยมากเลย ขัดขัดถูถูขัดขัดถูถูไปเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาเตรียมถังนะครับผม เพื่อลดความเค็มในตัวขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับผมเราก็เตรียมน้ำนะครับผมเอาน้ำเทใส่ลงไปในถังนะครับผมแล้วก็เอาเกลือสักหนึ่งกำมือนะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่ลงไปนะครับเพื่อเป็นการต่อเกลือเกลือล่อเกลือนะครับเพื่อความเค็มในตัวของตัวปลาเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปให้เต็มถังเลยนะครับแล้วก็เอาปลานะครับลงมาแช่ทิ้งไว้เลยนะครับ ใส่แช่ลงไปเลยใส่น้ำลงไปให้ท่วมตัวปลาเลยนะครับ การเอาปลามาแช่ในน้ำแบบนี้นะครับเป็นการลดความเค็มในตัวปลานะฮะ นี่เลยอย่างน้อยแช่ทิ้งเอาไว้นะครับสองชั่วโมงนะครับผมผมจะแช่ทิ้งเอาไว้แบบนี้สองชั่วโมงเลยนะฮะ นี่เลยสวยไหมครับเนื้อเงาแวบเสร็จจากขั้นตอนนี้และเดี๋ยวเราเอาไปตากกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาแขวนตากแดดเอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อให้เนื้อด้านในนะครับแห้งสนิทดีนะครับผม แล้วเราก็เอามุ้งมาครอบให้น้องปลาได้เลยนะฮะนี่เลยนอนอยู่ในมุ้งกันยุงกัดเลยครับ และเมื่อครบกำหนดนะครับสามวันแล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำกินได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองทำกันแล้วได้ผลเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ